สวัสดีครับ ผมพอส SY SOLAR ครับ เราอยู่กันที่นารางคาเฟ่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ผมจะพาไปดูหน้างานติดตั้งโซล่าเซลล์ขนาด 15 กิโลวัตต์ มาดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาทำการติดตั้งโซล่าเซลล์ให้กับลูกค้านะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องสอบถามความต้องการของลูกค้านะครับ และเราจะต้องเข้ามาสำรวจพื้นที่หน้างานติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับว่ามีขนาดพื้นที่เพียงพอหรือไม่นะครับ ในส่วนของโครงสร้างของหลังคานะครับ เราจะต้องทำการประเมินก่อนนะครับว่าโครงสร้างของหลังคานี้สามารถรับน้ำหนักของแผงโซล่าเซลล์ได้หรือไม่นะครับ ในส่วนของขนาดกำลังการผลิตนะครับว่าต้องการกี่กิโลวัตต์นะครับ อันนี้เราต้องสอบถามความต้องการของลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าต้องการประหยัดค่าใช้ไฟฟ้าต่อเดือนประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทาง SY SOLAR นะครับจะแนะนำและออกแบบการติดตั้งโซล่าเซลล์ให้อย่างเหมาะสมครับผม ในส่วนของนารางคาเฟ่นะครับ จะมีความต้องการใช้ไฟฟ้าเป็นปริมาณมากนะครับ เนื่องจากมีโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น เครื่องปรับอากาศ ระบบไฟฟ้าภายในร้าน ตู้แช่ เครื่องชงกาแฟ เป็นต้นนะครับ ซึ่งการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นี้นะครับ จะช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่ายไฟฟ้าในตอนกลางวันได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งผู้ประกอบการนะครับ สามารถไว้วางใจกับทาง SY SOLAR ของเราได้นะครับ เราดูแลตั้งแต่กระบวนการออกแบบติดตั้งไปจนถึงการขออนุญาตกับหน่วยงานต่างๆนะครับ และยังมีทีมวิศวกรที่คอยแนะนำให้คำปรึกษารวมไปถึงบริการหลังการขายด้วยครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการแปลงไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เมื่อทีมช่างติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเรียบร้อยนะครับ ทีมช่างก็จะเดินสายไฟมาผ่านที่ตัวอุปกรณ์ป้องกัน และไปเข้ายังอินเวอร์เตอร์นะครับ เมื่อผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงจะแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ และไฟฟ้ากระแสสลับที่แปลงออกมาจากอินเวอร์เตอร์นั้น จะเอาไปขนานกับระบบของการไฟฟ้าครับผม สวัสดีครับพี่วันครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นพี่วันนะครับ เจ้าของร้านนารางคาเฟ่นะครับ พี่วันครับผมอยากจะให้พี่แนะนำร้านนะครับ
อ๋อ แนะนำคาเฟ่นะคะ ค่ะ ก็นารางคาเฟ่นะคะ ก็เป็นคาเฟ่สไตล์ชิลๆนะคะ อยู่ที่ถนนคลองสานพัฒนานะคะ ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ปกติคาเฟ่เราก็จะมีทั้งกาแฟ มีอาหาร เครื่องดื่ม แล้วก็เบเกอรี่ มีครบทุกอย่างนะคะบอกได้เลยว่าถ้าเกิดมาที่นารางคาเฟ่นะคะ ครบวงจรนะคะ
ทำไมพี่ถึงเลือกที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับผม
เรื่องติดตั้งโซล่าเซลล์นะคะเราก็พยายามคิดมาระยะหนึ่งนะคะ คิดว่าจะติดโซล่าเซลล์ดีไหมแต่เราก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องโซล่าเซลล์นะคะก็เราจะทำยังไงดีเอาไม่เป็นไรลองเสียค่าไฟไปก่อนนะค่าไฟก็เริ่มจาก 2,000 หน่วย 3,000 หน่วยนะคะ 15,000 16,000 คือไม่มีลดเลยนะคะ 18,000 20,000 เดือนที่ผ่านมานะคะค่าไฟนะคะ 24,000 บาทนะคะก็เลยเอ๊ะเรางั้นเรา ไหนๆก็ ค่าไฟขนาดนี้เราน่าจะลงทุนติดโซล่าเซลล์ดูดีไหมก็เลยลองคุยกับ ลูกๆดูก็บอกลองดูก็ลองติดก็ติดประมาณนี้ค่ะ
คือค่าไฟฟ้าต่อเดือนประมาณ 24,000
20,000 up ค่ะเราคิดว่าถึงหน้าร้อนเนี้ยคงจะเพิ่มกว่านี้อีกในใจคิดนะคะคิดว่าต้องเพิ่มมากกว่า
อ๋อ แล้วทำไมพี่วันถึงเลือกที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์กับทาง SY ครับ
จริงๆเรา เวลาคนเราจะทำอะไรสักอย่างน่ะเราไม่ได้มุ่งหวังว่าเจ้าไหนเจ้าไหนนะเราก็ต้องเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเรานะคะ สำหรับว่าทำไมเราถึงเลือก SY นะคะอันที่หนึ่งนะคะคิดว่า SY เนี่ยอยู่ในพื้นที่นะคะการ service หรือว่าการ อะไรต่างๆน่าจะง่ายสองพอได้คุยกับ ผู้แทนที่มาคุยเรื่องของโซลาร์เซลล์นะคะก็พบว่า ในเรื่องคุณภาพและบริการน่าจะเป็นเลิศนะคะเราก็อีกอย่างหนึ่งพอมาคุยเรื่องราคาเอ๊ะก็ไม่แพงจนกว่าที่คิดอะไรน้องก็เลยตัดสินใจ คุยกันวันนั้นแล้วก็ตัดสินใจติดตั้งเลยนะคะของ SY นะคะก็คิดว่า SY ก็คงจะดูแลนารางคาเฟ่ต่อไปนะคะ
อืม ครับฝากบอกทางผู้ประกอบการนิดนึงครับว่าให้ช่วยแนะนำเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์
ก็อันนี้นะคะตัวเองก็เพิ่งทดลองใช้นะคะแต่คิดว่า
อ่า
อย่างคาเฟ่ของเรานะส่วนใหญ่จะใช้ไฟตอนกลางวันแล้วโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นพลังงานแสงอาทิตย์น่ะซึ่งมันน่าจะเหมาะกับคนที่ทำ
ใช้ไฟฟ้าในตอนกลางวัน
ใช้ไฟฟ้าในตอนกลางวันนะคะก็คิดว่า ก็ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะว่าลองหันลองมาใช้ดูก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิดแล้วก็ถ้าเกิดคิดจะติดตั้งของโซลาร์เซลล์ก็แนะนำที่ SY นะคะ
ครับไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจหรือภาคครัวเรือนนะครับก็สามารถติดตั้งโซลาร์เซลล์กับทาง SY ได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่วันมากนะครับขอบคุณครับ สำหรับใครที่สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์สามารถติดต่อเข้ามาทาง SY SOLAR ตามที่อยู่ที่เราขึ้นไว้ให้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ